ยังไงเรามองใครเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้จริงๆ ฟ้าใสก็ได้ถามกับ PD แล้วว่าเขากำลังตามหาใครในตัวแทนประเทศในตัวแทนจังหวัดของเพชรบุรีแล้วก็พังงาใช่ไหมคะแล้วก็ เท่าที่ได้โจทย์มาก็คือกำลังตามหาคนที่มีครบถ้วนทั้ง3 ปีที่บอสต้องการและกำลังมองหาอยู่แต่ว่าในด้านของเพชรบุรีอาจจะเน้นในด้านของคนที่จะช่วยในเรื่องของการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมเพราะว่าที่นี่ก็ขึ้นชื่อที่เพชรบุรีอะค่ะขึ้นชื่อด้าน2อย่างนี้แล้วก็ ในส่วนของจังหวัดพังงาค่ะก็จะขึ้นชื่อในด้านของสถานที่ท่องเที่ยวแนวธรรมชาติมากกว่าใช่ค่ะก็จะกำลังจะหาคนที่สามารถต่อยอดได้ทั้ง2อย่างค่ะอย่างยั่งยืน
เราเองได้เห็นน้องๆหรือยังคะ
ได้เห็นแล้วค่ะรู้สึกว่าน้องๆหลายคนมีความสวย beauty queen การเดินอะไรแบบนี้ตอนนี้ก็อาจจะได้พูดคุยกันกับน้องบางท่านแต่ยังไม่ได้ครบก็เลยเดี๋ยวจะต้องดูบนเวทีทีเดียวเลยค่ะในช่วงการตอบคำถามหรือว่าในช่วงการสื่อสารค่ะ
ตัวเราเองมองหาใครเป็นพิเศษไหมคะสำหรับ
สำหรับจริงๆไม่ว่าจะจังหวัดไหนอะค่ะเราก็ส่วนตัวค่ะเราก็กำลังตามหาคนที่เราคิดว่ามี potential ที่จะเป็น the next Miss Universe Thailand ได้ในแบบ new era ของพี่ณวัฒน์ใช่ไหมคะแล้วก็กำลังตามหาคนที่มีทั้ง3อย่างที่ครบถ้วนแต่ว่าบางที เพราะตอนนี้มันเป็นระดับจังหวัดอะค่ะมันอาจจะยังไม่ได้แบบเป๊ะแบบที่ทุกคนกำลังต้องการแบบคาดหวังแต่ว่าสำหรับฟ้าใสมองหาคนที่คิดว่าคนนี้มีแววสามารถที่จะแบบต่อยอดได้ถ้าเกิดมีการที่มีเขาเรียกว่าเวลาในการที่จะแบบนิดนึงผลักดันค่ะใช่ต้องหาคนที่ full package มากที่สุดค่ะในวันนี้
ในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่เองเราให้คำแนะนำยังไงกับน้องๆบ้างคะ
หลายๆคนเขาจะมีเท่าที่คุยอะค่ะหลายคนเขาก็จะมีความกังวลไม่เหมือนกันอย่างเช่นบางคนเขาก็จะบอกว่าแบบช่วงก่อนที่จะเข้าประกวดอะแบบเอ็นฉีกแล้วอาจจะแบบกังวลว่าโพสอาจจะไม่ได้เต็มที่เพราะว่าลงน้ำหนักได้ไม่ครบถ้วนหรือว่าบางคนเขาอาจจะกังวลในเรื่องของการตอบคำถามอะไรแบบนี้ค่ะดังนั้นสำหรับแต่ละคนฟ้าใสก็จะให้คำแนะนำไม่เหมือนกันเน้นในด้านของการให้กำลังใจแล้วก็เน้นในด้านของการเหมือนแบบว่าพูดคุยในเรื่องของทัศนคติมากกว่าค่ะ
ปีนี้เองวงการนางงามค่อนข้างคึกคืนเลย
ใช่ค่ะ
ตัวฟ้าใสเองรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะก็รู้สึก happy ที่ได้มีโอกาสกลับมาร่วมใน Miss Universe จังหวัดต่างๆค่ะแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเวลาที่เห็นน้องในวันนี้มันนึกถึงบรรยากาศตัวเองเวลาที่กำลังประกวดอยู่แล้วก็รู้สึกว่าแบบ happy มากที่มีโอกาสกลับมามีส่วนร่วมค่ะ
ห่างหายไปนานนี้ skill เราแบบต้องเพิ่มขึ้นไหมคะ
หมายความว่า skill ด้านไหนคะ
สายตาเราหลักแหลมมากขึ้นไหมว่าเอ้ยน้องคนนี้เนี่ยใช่เลย
อ๋อ คือด้วยการที่มันมีการเปลี่ยนเป็น the new era of MUT ค่ะเราก็เลยต้องดูด้วยว่าบริบทของ เจ้าของลิขสิทธิ์คนใหม่อะเขากำลังตามหาอะไรซึ่งมันมีการชัดเจนอยู่อะค่ะว่า MGI แล้วก็ Boss อะค่ะก็ต้องการหาคนที่เน้นในด้านของ business ในด้านของ beauty queen แล้วก็ในด้านของ brain ดังนั้นตอนนี้เราก็ต้องเหมือนเวลาที่เราดูในจังหวัดต่างๆในฐานะกรรมการนะคะเราก็อยากจะหาคนที่ ตอบโจทย์ให้มากที่สุด แต่ว่าณตอนนี้ก็หาคนที่เป็น full package ในณแต่ละจังหวัดค่ะ
เหมือนตอนนี้เรากลับมา Road to Miss Universe แบบเต็มตัวเลยไหมคะ
เรียกว่า road to เลยเหรอคะ <laughs> พูดถึงวิวผู้เข้าประกวดเลย
เหมือนแบบเราเองก็ไปแบบหลายๆจังหวัดแบบนี้
ใช่ ก็แบบรู้สึกขอบคุณผู้ใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็พี่ณวัฒน์แล้วก็ MGI Organization ที่เปิดโอกาสให้ฟ้าใสได้ร่วมงานกับหลายจังหวัดค่ะ แล้วก็ ทุ่มเทแล้วก็พร้อมที่จะแบบไปจังหวัดไหนถ้าต้องการอะไรฟ้าใสก็พร้อมเสมอค่ะ
อันนี้ปีนี้ถือว่าเป็นก้าวแรกที่เรากลับมาในปีต่อไปจะมองถึงในเรื่องของการเป็น PWD อะไรแบบนี้บ้างไหม
ขอเน้นปีนี้ก่อนดีกว่าพี่อันนี้คือยังเพิ่งเริ่มต้นเองค่ะ ใช่ เดี๋ยวเดือนหน้าได้ข่าวว่ามันก็จะมีหลายจังหวัดที่จัดพร้อมกันดังนั้น ขอเน้นดูปีนี้ก่อนค่ะ
อืมเหมือนบอสเองก็เปิดโอกาสให้กับนางงามเก่าๆแบบปีก่อนๆกลับเข้ามาร่วมมีแบบมีบทบาทมากขึ้นเราเองรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็รู้สึก happy ค่ะ เพราะว่าจริงๆ ไม่ว่าจะเวทีไหนค่ะ เวลาที่มีรุ่นพี่เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็มีสามารถที่จะแนะนำน้องๆได้อะรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างอบอุ่น เพราะว่าตอนที่ฟ้าใสเองกำลังประกวดอยู่อะค่ะ สิ่งที่เราต้องการเหมือนกันก็คือบางทีเรามีไอดอลเป็นรุ่นพี่ท่านใดแล้วมาเราสามารถแนะนำให้เราแบบมีเหมือนกำลังใจมากขึ้น หรือได้เจอไอดอลเราก็จะรู้สึกแบบนึงอะแล้วรู้สึกว่าเวลาที่เราเป็นรุ่นน้องเรารู้สึกแบบนี้ แล้วเวลาที่ณตอนนี้เราได้มีโอกาสเป็นรุ่นพี่ ก็อยากจะมีmoment นี้ให้กับน้องๆเหมือนกันค่ะ
ได้มีโอกาสเจอเพื่อนๆนางงามจากเวทีอื่นๆแบบบ้างไหมคะ
มีนะคะ แต่ตอนนี้ในช่วงของ MUT ใช่ไหมคะจังหวัดต่างๆ ก็จะได้เจอกับล่าสุดก็ได้เจอกับมาริยาพี่มาริยาใช่ไหมคะ แล้วก็ พี่ชามด้วยใช่ค่ะ ก็อันนี้ของ MUT แต่ว่าในด้านของ จังหวัดอื่นๆก็เจอด้วยแต่ว่าอาจจะเป็นงานอื่นๆค่ะ
อือหือ อืมอ่ะให้ฟ้าใสฝากให้กำลังใจน้องๆที่กำลังเข้าประกวดในทั้งจังหวัดเพชรบุรีพังงาแล้วก็จังหวัดอื่นๆด้วยค่ะ
พี่ฟ้าใสนะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนที่มีความฝัน แล้วก็อยากจะเข้ามาสู่วงการ Miss Universe Thailand นะคะ แน่นอนว่าก้าวแรกก็คือการที่เรากล้าที่จะไปประกวดจังหวัดต่างๆ ซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดวันนี้นะคะทั้งเพชรบุรีแล้วก็พังงาหรือว่าจังหวัดอื่นๆที่จะมีประกวดในอนาคตตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 มิถุนายนนี้นะคะ ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องได้ทำตามความฝัน แล้วก็ได้กล้าที่จะก้าวข้ามออกจาก comfort zone แต่ ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรู้ว่าจุดเด่นของเราคืออะไรแล้ว be yourself have fun ดังนั้นขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ